สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจุฑามาศ แก้วพิจิตรค่ะ รองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นิด้าค่ะ หรือสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ เรามาพบกันทำไม วันนี้นะคะ อาจารย์นุ่นนะคะ ก็จะมาแนะนำให้ฟังว่าเรามีโครงการดีๆนะคะ ซึ่งคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นคณะที่รับผิดชอบโครงการนี้อยู่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นโครงการของสถาบันนะคะ โครงการที่ว่านี้นะคะ ชื่อโครงการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้นะคะ มีอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกเนี่ยเพื่อจะเตรียมความพร้อมนะคะนักศึกษาให้เราสู่ในเชิงรุกและเชิงรับนะคะ ให้เข้าใจนะคะ ปรับตัวเรียนรู้เกี่ยวกับอาเซียนในมิติต่างๆนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่สองนะคะ ก็เป็นในเรื่องของการที่เราจะสร้างสื่อสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ให้นักศึกษาแต่ละคณะเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาที่เราปรับตัวเตรียมความพร้อมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีหลากหลายสาขาวิชาชีพนะคะ ที่เราจะต้องพึงระวังไว้ เพราะว่ามันเป็นการเคลื่อนย้ายทุนมนุษย์นะคะ ไปสู่ประเทศต่างๆนะคะ ถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราจะได้เคลื่อนย้ายได้ถูกที่ถูกทาง แล้วก็เตรียมความพร้อมได้ถูกถูกเวลาด้วยนะคะ แต่ว่าในโครงการต่างๆมีอะไรบ้างนะคะ เนื่องด้วยโครงการนี้เป็นการร่วมมือกันนะคะ ทั้งภาคปกติ และก็นักศึกษาภาคพิเศษนะคะ ซึ่งทั้งสองภาคเนี่ยนะคะ ก็ออกมาแล้วก็เลยไม่ไม่มีอะไรที่ปกตินะคะ เพราะต้องพิเศษอยู่แล้วนะคะ เป็นอะไรที่ มีความแปลกใหม่นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่ามีโครงการอะไรบ้างนะคะ ไม่อยากจะบอกนะคะว่ากิจกรรมต่างๆที่อยู่ในโครงการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยมีมากมายค่ะ ขอยกตัวอย่างเป็นกิจกรรมไปนะคะ กิจกรรมแรกนะคะ ชื่อกิจกรรมท้าแล้วทึ่งค่ะ เป็นกิจกรรมที่อาจารย์แต่ละคณะนะคะ ก็จะเป็นการอัดคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ให้ความรู้นะคะ นักศึกษาในมิติด้านต่างๆ ของการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ อย่างเช่นนะคะ ล่าสุดนะคะ อาจารย์วาสิตาหรืออาจารย์ไซของเรานะคะ ก็มีการอัดคลิปแล้วก็ท้าอาจารย์ปุ่นที่คณะนิติศาสตร์นะคะ ว่าท่านจะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องกฎหมายยังไงนะคะสำหรับคนไทยของเราที่จะไปทำงานในประชาคมอาเซียนค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะ เป็นกิจกรรมที่แสนจะง่ายๆนะคะ พื้นฐานเลยคือว่าเป็นกิจกรรมบอร์ดประชาสัมพันธ์ค่ะ กิจกรรมนี้เป็นอย่างไรนะคะ ไปดูได้แถวหน้าเซเว่นนะคะ กิจกรรมนี้นะคะ ท่านอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เกี่ยวกับ AEC นะคะ ไปดูนะคะ แล้วไปแปะที่บอร์ดไว้แล้วดูซิว่าเขาจะมาตอบอะไรเราบ้างนะคะ ในทุกอาทิตย์นะคะ กิจกรรมที่สามนะคะ เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการทำอาหารค่ะ ถ้าใครเป็นพวกนักชิมนะคะ ไปดูได้เลยค่ะว่าเขาจะมีอาหารอะไรนะคะ ให้เราเรียนรู้นะคะ ว่าแต่ละชาติเนี่ยเขาชอบอาหารอะไรแล้วทานกันยังไงนะคะ แล้วก็มีการสอนปรุงด้วยนะคะ อันนี้สนุกมากนะคะ ขอการันตีเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมที่เรียกว่า เทศกาลหนังก็ได้ก็ว่าได้นะคะ เราอาจจะพบว่ามีเทศกาลหนังเมืองคานนะคะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นเทศกาลหนังอาเซียนนะคะ ซึ่งสุดยอดมากเลยค่ะ นักศึกษาเราพร้อมเต็มที่เลยนะคะ จัดหนังเป็นแต่ละเรื่องนะคะ ในแต่ละอาทิตย์นะคะ ไปดูแล้วได้อะไรนะคะ เราก็จะกลับมาคุยกันนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ เราเรียกว่า คิว อาร์ Code นะคะ ซึ่งหลายท่านก็คงจะเห็นว่าเวลาเราเล่นไลน์กัน เราสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้แล้วเราก็จะเป็นเพื่อนกัน ตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับข้อมูลต่างๆ ซึ่งทางทีมงานก็จะส่งไปให้ทุกท่านนะคะ ในวาระต่อไปต่อไปนะคะ ส่วนอีกอันนึงค่ะ AEC Corner ค่ะ อันนี้สุดยอดมากนะคะ ถ้าทุกท่านมาที่ห้องสมุดแห่งนี้นะคะ เขาจะมีมุมมุมนึงเลยค่ะ มุมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับอาเซียนนะคะ ซึ่งทุกท่านก็จะได้มาเรียนรู้ในเรื่องของหนังสือต่างๆ ที่เขาแนะนำให้นะคะว่าหนังสือในแต่ละประเทศนะคะ แล้วก็หนังสือที่ควรที่จะอ่านในเตรียมความพร้อมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างอาจารย์จิรประภาที่คณะเนี่ยท่านก็เชี่ยวชาญในเรื่อง do and don'ts นะคะในประเทศในกลุ่มอาเซียนนะคะ ว่าถ้าท่านไปแต่ละประเทศเนี่ยท่านควรจะเตรียมยังไงนะคะ ในการทำงานในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ อันนี้ก็แนะนำเลยนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมที่เรียกว่า อันนี้ต้องมีเลยค่ะ เป็นเรื่องของการอบรมสัมมนานะคะ ให้ความรู้นะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของเราไปสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ ทั้งภาคปกติและภาคพิเศษนะคะ สามารถ เลือกที่จะเข้าร่วมได้นะคะ ตามวันและเวลาที่เรา available นะคะ กิจกรรมอีกอันนึงนะคะจะเป็นกิจกรรมที่ทุกท่านจะได้เจอนักศึกษาของคณะเรานะคะ ใส่เสื้อสีดำๆนะคะ เดินไปตามที่ต่างๆนะคะ เราเรียกว่าโรดโชว์นะคะ ซึ่งจะเป็นการให้ความรู้นะคะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆ ที่จะมีในวาระต่อไปนะคะ และสุดท้ายนะคะ ไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่า อันนี้คงไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีให้เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นโครงการที่เรามีนะคะ เรามี Facebook นะคะ ทุกท่านดูนะคะ Facebook ของเราอันนี้นะคะ เราเรียกว่า NIDA AEC Connect นะคะ เข้าไปกดไลค์กันได้นะคะ ไม่อยากจะคุยนะคะว่าตอนนี้ก็ประมาณพันไลค์แล้วนะคะ คือเข้าไปเสร็จนะคะไปเรียนรู้เสร็จนะคะ กรุณานะคะช่วยกันแชร์ด้วย เพื่อที่นอกจากเรารู้แล้วนะคะ ทุกท่านก็จะได้รู้ด้วยด้วยนะคะว่า เวลาเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ โครงการดีๆสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่ทำไว้โดยคณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ อย่าลืมนะคะ พัฒนาคนนะคะ พัฒนาคุณพัฒนาชาติค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ